วันนี้ผมก็พามาลองเล่นเกมที่ชื่อว่า Humanist นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็มีแนวภาพที่คล้ายๆกับเกมที่ชื่อว่า Project Zomboid นะครับ ซึ่งจะเป็นภาพแนว Isometric Top Down นะครับ คือผมก็ไม่ได้อยากจะมาบอกว่าเกมนู้นหรือเกมนี้มันดีกว่านะ แค่จะมาลองเล่นให้ดูนะครับ เกมนี้เนี่ยก็มีอายุมาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้มีโอกาสเพิ่งมาลองเล่นนะครับ ก่อนหน้านี้มันมีช่วงที่มันลดราคานะครับใน Steam ผมก็เลยถือโอกาสลองซื้อมาเล่นดูนะครับ เกมนี้ dev เขาก็มีการอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับ วันนี้วันที่ผมอัดเนี่ยมันก็เป็นวันครบรอบ 2 ปีพอดีสำหรับเกมนี้นะครับ ตัว roadmap เนี่ยเขาจะมีการปล่อยอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะ ใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับมาถึงเนี่ยพอเราหลังจากสร้างตัวละครอะไรเสร็จเลือก perk นะครับ เราก็จะมาให้เลือกตรงจุดเกิดเนาะ ซึ่งมันก็จะมีหลายจุดเกิดให้เลือกนะครับไอตัว starter spawn เนี่ยมันก็จะบอกว่าเราจะอยู่ตรงไหน แล้วก็จะมีอะไรบ้างในแถวนั้นนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็น beginner friendly นะ หมายถึงว่าถ้าใครที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมแนวนี้หรือว่าเกมนี้นะครับ คุณก็สามารถเลือกเกิดตรงนี้ได้นะ มันจะเป็นจุดเกิดที่ง่ายที่สุดนะครับในการเล่นเนาะ ส่วนต่อไปเนี่ยคุณก็จะเลือกได้นะครับ มันก็จะบอกว่าอย่างที่เนี้ยมันก็จะมีรถเกิดด้วยนะครับ มีซอมบี้เต็มไปหมดเลย แล้วก็มีพวกตึกราบ้านช่องอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนอย่างอันนี้ก็จะเป็นในเมืองเนาะอันนี้ก็จะมีซอมบี้เนี่ยมีรถนะครับ มีกล่องให้ loot แล้วก็มันก็จะบอกว่าไอจุดเกิดเนี้ยมันจะเป็นความยากระดับกลางนะครับ มันน่าจะยากเพราะซอมบี้เยอะแหละ มีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะ มันก็แล้วแต่เลยว่าคุณจะไปเลือกเกิดที่ไหน แต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากนะครับ เกมแนว survival แบบนี้ก็เลือก starter spawn ไปแล้วกัน ถ้าคุณไม่ชอบที่แบบมุมกล้องมันจะเป็น top down แบบนี้เกินไปเนี่ย คุณก็สามารถกด looking mouse นะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์ให้มันลงมานะ มันก็จะเห็นวิวได้แบบสบายตามากขึ้นนะครับสำหรับผมนะ เวลาเข้าบ้านมันก็จะเห็นด้านในให้เลยนะครับ แต่มันจะไม่เหมือนกับ Project Zomboid อย่างหนึ่งตรงที่แบบเวลาเราหันหน้าไปทางไหนใช่ไหม เราจะไม่เห็นด้านหลังใช่ไหมครับ แต่ว่าเกมนี้เราหันหน้าไปข้างหน้าทางนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราเห็นด้านหลังได้นะครับ มันก็แล้วแต่ความชอบของคนนะ ซึ่งผมมองว่าแบบนี้มันก็เล่นง่ายดีนะครับ แต่ถ้าแนว Project Zomboid เนี่ยมันก็จะเน้นแบบสมจริงใช่ไหมตรงนี้มีกระเป๋าให้ก็เก็บมาเลย พวกไอ electric อะไรพวกนี้ผมจะไม่เก็บนะ มันน่าจะเป็นแบบเอาไว้สร้างบ้านนะครับ อันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกับ Surrounded แหละ แบบเอาเสื้อเนี่ยมาฉีกทิ้งนะครับ แล้วมันก็จะให้เป็นตัว bandage มานะ ก็จะใส่เป็นเสื้อนี้แทนนะครับ ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง แต่ว่าเอาเป็นว่าชอบแล้วกัน เกมนี้ก็จะทำได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะสร้างบ้านไปทำอะไรมีหมดเลยนะ แล้วก็สามารถเล่นเล่นในเซิร์ฟเวอร์เล่นกับเพื่อนได้นะครับ ซึ่ง multiplayer เนี่ยมันก็มีมาน่าจะนานแล้วนะ สิ่งที่จำเป็นก็จะเป็นพวกอาวุธนะครับ เกมนี้แบบเราต้องระวังอย่าให้ทำเสียงดังด้วยนะ ไม่งั้นซอมบี้มันจะได้ยินแล้วก็จะวิ่งมานะครับ แต่ตรงจุดเกิดเนี่ยซอมบี้มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้น่าจะเป็นที่ซ่อมพวกรถนะ มีหน้ากาก gas mask นะครับ จุดเกิดเนี้ยมันของค่อนข้างเยอะนะ แบบของค่อนข้าง full นะครับ มีทั้งกระเป๋า มีอาวุธ มีอุปกรณ์อะไรให้เนี่ย อย่างมีขวานนี้ มีค้อน ค้อนก็จะไปสร้างบ้านนะครับ แล้วก็มี weapon melee มีอุปกรณ์พวกนี้เต็มไปหมดเลย แล้วก็เกมนี้มันจะมีพวกไอ้นี่ด้วยนะ เกมนี้มันจะมีระบบน้ำหนักด้วยนะครับ มันจะไม่เหมือนกับ Surrounded อย่างหนึ่งตรงนี้แหละ ถ้าคุณถือของที่มันเยอะเกินเนี่ยไอตัว stamina คุณมันก็แบบ มันจะไม่เต็มนะครับ แบบมันก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะ แล้วก็น่าจะวิ่งช้าลงด้วยนะครับ เพราะงั้นก็ต้องแบบระวังเรื่องของด้วย แต่ว่ามันสามารถอัปเกรด skill ได้นะ มันก็จะมี skill tree นะครับ เหมือนอันนี้น่าจะใหญ่กว่า เปลี่ยนดีกว่า skill tree ก็จะมี skill ค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ กด Tab แล้วก็มาที่เพจ skill นะ แต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเขาจะมีrework tab skill ด้วยนะครับ ก็น่าจะทำให้ UI มันดู clean ขึ้นละมั้ง บ้านนี้ไม่น่ามีอะไรละ เรายังไม่เจอปืนเลยนะครับ เกมนี้ก็จะมีพวก trader มีแบบ NPC นะครับ มีโจรอะไรพวกเนี้ย ก็ระวังด้วยนะ น่าจะเป็น trader นะครับ เราสามารถแลกของได้นี่ไง ส่วนวิธีการแลกของเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าผมจะเลือก ผมจะแลก AK ใช่ไหม ผมก็ต้องเลือกของที่มันแบบใน status ที่มันเท่าเทียมกันน่ะ คือสมมติว่าผมจะเอา AK เนี่ย แต่ผมเอาไข่ไปแลกอะ่ะ มันก็ไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่ามันคือมันไม่คุ้มนะครับกับคนที่เขาจะเอา AK ให้เราเนี่ย เพราะงั้นเราก็ต้องเลือกอะไรที่มันพอที่จะคุ้มค่าให้กับเขาหน่อย ก็ถ้าไม่แน่ใจว่าเป็นอันไหนก็ลองกดเลือกดูก่อนก็ได้ครับ เราสามารถให้ของอย่างมากกว่า 1 อย่างได้นะ แบบถ้าสมมติว่าอันนี้มันไม่พอใช่ไหมเราก็เพิ่มอันนี้เข้าไปนะครับ ถ้านี้ไม่พออีกก็เพิ่มอันนี้เข้าไป เห็นไหมมันก็เกือบได้ละ เพิ่มอันนี้เข้าไปอีกยังไม่ได้ เพิ่มอันนี้ใน happy ก็คือ trade ได้นะครับ หรือว่าจะลองแลกเป็นอย่างเดียวเลยก็ได้แบบธนูธนูเขาไม่รับ ธนูไม่เอาเนาะ เราจะเก็บไว้ใช้นะครับ เนี่ยถ้าเป็นกล่องซ่อมของเนี่ยก็อาจจะว่าไปอย่างนะ เป็นเต็นท์น้ำมันเนี่ย happy นะครับ ผมก็จะเอาไอ้นี่ไปแลกแล้วกัน หมวก เอ๊ะทำไมหมวกนี้มัน หรือว่าเขาชอบหมวกนี้หรือเปล่า แลกแค่หมวก2อย่างนี้ก็ได้แล้วนะครับ เออ ดีเหมือนกัน เอามาเลย แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่า AK ใช้กระสุนอะไร ส่วนมาก AK มันจะเป็น Type 7.62 นะครับ แล้วก็ดูซิว่าคนนี้มีให้ไหม มีนะครับ มีอยู่ 45 แม็ก ก็ลองแลกมาให้หมดเลย เอาอันนี้ เอาอะไรไปแลกได้บ้างเนี่ย .22 ไม่ได้นะ ขวาน50 แคลน่าจะเป็นกระสุนพวกสไนนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ ให้น้ำมันไปแล้วกันนะ ตอนแรกคิดว่าน่าจะยังไม่มีรถให้ขับนะครับ แลกอะไรอีกเดีย กระสุนนี้ไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เบียร์ไม่เอา repair kit ยังไม่เอาอีกเหรอเฮ้ยเยอะแล้วนะอันนี้ต้อง15แหละ อ่ะ15ก็ได้ อ่ะ เอากระสุนมาก่อน reload ไปเลย ผมว่ามุมมันมองได้ค่อนข้างไกลอยู่นะ เปิดตัว M มันจะเป็นการเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ จริงๆผมงงกับมุมกล้องมันนิดนึงนะ บางทีมันก็หันบางทีมันตัวละครมันก็แบบอะไรไม่รู้นะ เกมนี้มันมีแบบ Human Companion ด้วยนะครับ มันก็คือหมานั่นแหละ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันต้องทำยังไงถึงจะได้หมามา โอ้ชิบหายแล้ว รถร้อง เนี่ยอย่างบางทีเราไป loot รถพวกนี้มันก็จะร้องส่งเสียงดังนะครับ จะใช้ธนูแล้วกัน ไม่อยากเปลืองกระสุนเท่าไหร่ พยายามเล็งหัวนะครับ ถ้าตัวที่มันคลานมาแบบนี้เรากดตัว V ได้นะ มันจะเตะนะครับ ถ้าตัวไหนที่มันล้มหรือว่ามันคลานเนี่ย เราสามารถกดตัว V เพื่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ one shot ได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องเปลืองกระสุนไม่ต้องเปลือง melee ด้วย เพราะอาวุธ melee มันก็มีวันพังนะเกมนี้ ซอมบี้บางตัวมันก็จะ drop ถุงแบบนี้มานะครับ ก็จะเป็นของ loot ของมันนั่นแหละ ลอง loot ดูได้นะครับเผื่อจะมีของดีให้ ในนี้มี repair kit อีกละเอามาเลย เมื่อกี้เราเพิ่งแลกไว้ เสื้อนี่ก็ฉีกทิ้งได้นะ มันก็จะให้นี้มานะครับ มันจะเป็นที่ฮิวเราเดี๋ยวลองเข้าไปดูบ้านนี้กัน บ้านนี้ไม่ได้ล็อกนะครับ คือถ้าเกิดบ้านไหนมันล็อกเนี่ย เราก็สามารถเอาอาวุธ melee เนี่ย ทุบกระจกได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะเสียงดังนะ บางทีมันก็จะล่อซอมบี้มานะครับ ก็ต้องระวังด้วย เนี่ยแบบตัวที่ล้มแบบนี้เราก็เตะมันได้เลยนะครับ ของกระสุนไม่มีอะไรให้เลย เกลืออีกแล้ว ไม่ว่าจะเล่นเกมไหนก็เกลือนะ เกมกาชานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เกมกาชาผมไม่เคยได้ตัวแบบตัวละคร S tier เลยอะคือมันก็ได้แหละ แต่ว่ามันไม่ได้คือมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะพวกนี้มันจะติดใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ ไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้ เราจะได้ไม่ต้องเสียเลือดนะ รถพวกนี้มันก็จะปีนได้นะครับ แล้วก็หาที่ปีนนะ ข้างบนมันจะมีของให้นะครับ บางที่นะ อันนี้จะเป็นแบบน่าจะเป็นกล้องนะ อ๋อเหมือนใช้แล้วมันจะดูได้ไกลขึ้นนะครับ โอเค อ่ะ อย่างข้างหน้าตรงนู้นมีซอมบี้เนาะ ตรงนู้นก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าไอ้ที่รถมันร้องเนี่ย ตอนเรา loot เนี่ย เราสามารถ up skill ที่มันแบบ เฮ้ย เจอปืนนะครับ เอาปืนมาก่อน เราน่าจะมีกระสุนอยู่ปะอ๋อไม่ เมื่อกี้เราแลกไปแล้วนะครับ กระสุน 9 มม เมื่อกี้แป๊บหนึ่งไอ้นี่อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย หาอาวุธ melee ไม่เจอ ทำไมมันเป็นเลื่อยแทนวะ เลื่อยก็ได้ มันก็จะมี skill เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันเนี้ยมันจะเรียกว่าเป็นโจรนะครับ ก็คือมันจะลดโอกาสในการทำให้รถหรือว่าบ้านที่เราไปแงะเนี่ยมันที่มันจะส่งเสียงดังเนี่ยน้อยลงนะครับ ผมก็ไม่ชัวร์นะว่าที่ไหนมันมีแบบ ที่รู้ที่มันดีบ้างนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกไปว่าเพิ่งเล่นมาได้ไม่นานนี้เอง อันนี้ก็เลยมาเริ่มเล่นใหม่ให้ดูไปพร้อมกันเลยนะ เป็นข้อมูลนี้น่าจะหมดละเราอาจจะต้องไปรู้ตามเมืองใหญ่ๆอ่ะ ถ้าเกิดอยากได้ของดีอะนะ เดี๋ยวกินข้าวแป๊บนึง อาหารมันเริ่มหมดแล้วนะครับ เราสามารถเลือกกินได้นะครับ ว่าจะกินให้หมดเลยหรือว่าจะกินไป กี่เปอร์เซ็นต์ กินไปสัก 50 แล้วกัน เพราะตอนนี้อาหารมันลดไปมันเหลือ 49% นะครับ แต่เหมือนมันจะไม่ได้เพิ่มเต็มเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าดูยังไง เนี่ยล้มเตะ ตรงนี้ซอมบี้ค่อนข้างเยอะเนี่ย ตัวใหญ่แบบนี้ผมใช้นี่ดีกว่า เหมือนตัวนี้จะมีชุดเกราะด้วยนะครับ มีที่หัวด้วย ต้องยิง ให้หมวกมันหลุดอะ โอเคธนูนี่ก็แรงนะ แล้วมันก็สามารถเก็บกลับมาได้ด้วยนะครับ มันก็ไม่ได้เก็บมาได้ทุกอันน่ะ บางทีมันก็จะได้บางทีก็ไม่ได้ อันนี้มีเงินให้ ผมไม่รู้ว่าจะออกจากไอ้ที่มันตั้งท่านี้ยังไงนะ อาจจะต้องเปลี่ยนอาวุธหรือเปล่า มี machete นะครับ เอามาเลย พวกอาวุธ melee เนี่ย ว่าน่าจะได้ใช้เยอะ มีกระสุนปืนพกละทำไมเปลี่ยนปืนไม่ได้ เปลี่ยนได้ละ เอ๊ะ กระสุนนี้ไม่ได้ใช้ของปืนนี้หรอ อ๋อมันใช้ 9 มม.นะครับ.22 จะเป็นของ Rifle นะดูผิดนะครับอาวุธ melee เมื่อกี้หายไปไหนเนี่ยเอาไว้ช่องนี้เลย พวกรถตำรวจเนี่ยมันก็จะมีปืนให้นะครับแล้วก็แบบบางทีก็จะมีอาวุธมีลูกกระสุนเนี่ยก็ ลอง loot ดูได้นะครับ แต่ว่าก็ระวังแบบบางทีรถมันร้องด้วยนะ เมื่อกี้โดนตีไปทีนึง เดี๋ยวฮิวก่อนนะครับตอนนี้เลือดลดไปเพราะว่าโดนตีไปเมื่อกี้นะในอนาคตเนี่ยที่ผมไปอ่านมามันก็จะมีแบบระบบ infection เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราโดนซอมบี้ตีเยอะๆเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าติดเชื้อแล้วจะเกิดอะไรขึ้นแบบเราน่าจะเป็นหนึ่งในพวกมันแหละมั้งสังเกตว่าอาวุธเนี่ยมันจะมีหลอดการใช้งานของมันอยู่เนาะอยู่ทางด้านล่างขวานี้นะครับข้างบนชื่ออาวุธเลยก็ถ้าใกล้จะพังเนี่ยเราก็ซ่อมมันได้นะแต่ว่าผมไม่จำไม่ได้ว่ามันต้องใช้อะไรซ่อมอะแต่ถ้าพังไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเราสามารถ craft ใหม่ได้หรือว่าจะไป loot ที่ใหม่ก็ได้เดี๋ยวลอง up skill ก่อนเรามี1แต้มเราสามารถ up อันนี้ได้นะครับหรือว่าจะ up เป็น ใช้ stamina น้อยลงตอนวิ่งเอาเป็นอันนี้แล้วกัน น่าจะได้วิ่งเยอะนะครับ ตอนนี้อาวุธพังไปแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใช้อาวุธอื่นแล้วกัน บ้านพวกนี้เราไม่ต้องไป loot ก็ได้มั้ง เฮ้ยอันนี้มีดนี้แรงอยู่เนี่ย เฮ้ยตีไม่โดน อย่างรถบางคันเนี่ยมันก็จะมีล็อกไว้นะครับ เราต้องมี skill pick lock นะซึ่งเมื่อกี้ผมเลือกที่จะ up เป็นตัว sprint มาแล้วก็รถคันไหนที่มันขึ้นไอ้โลโก้แบบเนี้ยเราสามารถตีมันได้นะ เราตีจนมันพังเนี่ยมันจะให้เป็นพวกชิ้นส่วนเหล็กอะไรพวกนี้มาแทนนะครับ แล้วก็ซอมบี้ตัวนี้ต้องระวังตัวนั้นมันเป็นอะไรมาเนี่ย ซอมบี้ตัวนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเราบางทีเนี่ยมันจะระเบิด ใช้ปืนเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าโดนเนี่ยก็เจ็บนะครับแล้วก็มันส่งเสียงดังด้วยซอมบี้แถวๆนี้น่าจะวิ่งมา อันนี้น่าจะเป็น sprinter มั้งวิ่งไวนะ แต่ว่าไม่ได้ถึกมากนะครับเดี๋ยวอาจจะต้อง heal ไปก่อนทีนึงเมื่อกี้โดนตีนะส่วนปืนในเกมนี้มันก็จะ reload ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องมี magazine นะเพราะถ้าเป็นแบบอย่าง Surrounded เนี่ยเราต้องมี magazine นะครับแบบเอาไว้คอยเติมกระสุนแล้วก็ reload เข้าไปอันนี้มันก็จะง่ายหน่อยถ้าอย่างบ้านนี้มันล็อกเราก็สามารถทำลายกระจก แล้วก็กระโดดเข้าไปนะครับ เฮ้ย มีตัวไหนหลุดเข้ามาหรือเปล่าเมื่อกี้ตรงนี้ซอมบี้เยอะมากเลยอะทำไมมันโดดเข้าไปในบ้านนั้นกันมานะ เริ่มจะมืดแล้วนะครับเฮ้ยมี crawler ด้วย crawler นี่ระวังนะมันค่อนข้างที่จะไวนะครับ เวลามันกระโดดอะ ลูกธนูหมดละ ใช้ปืนแล้วกัน พยายามยิงให้โดนหัวนะครับ เรามีกระสุนปืนพกละ reload ไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลืองช่อง คือเกมนี้เนี่ยมันเราไม่ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เราไม่ต้องมีเตียงนะครับ เราสามารถกดนอนได้เลย กดตัว C นะครับ มันจะเป็นการเปิด emote แล้วก็เลือก sleep นะครับ เนี่ยเราก็จะนอนข้ามเวลานะ หลังจากเวลาผ่านไปสักพักนะครับ เราก็นอนจนเช้าไปเลยนะครับ มันก็จะใช้เวลานิดนึงนะ คือมันก็ไม่นิดอะประมาณ 5 นาทีมั้งครับ กว่าจะเช้าเนี่ย ก็ เพราะว่ามันเราต้องนอนแบบตลอดเลยนะครับแล้วก็แบบเวลานอนเนี่ยก็ต้องหาที่นอนที่มันปลอดภัยด้วยนะ เพราะว่าซอมบี้มันจะแบบ วิ่งมาตีเราได้นะครับ วันนี้ก็มาเล่นให้ดูคร่าวๆนะ ถ้าเกิดอยากให้เล่นเป็นซีรีส์ยาวๆเนี่ยก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับ ถ้าถึงสัก10คอมเมนต์ก็อาจจะเล่นนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันแค่นี้ครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับปิ้ว